สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนของบิ๊กเฮน ของรถเบนซ์แล้วก็ของศรรามน้ำเพชรนะครับ วันนี้ก็มาทำบุญให้พ่อมาเลี้ยงเพล นะครับ มาถวายของเพล นะครับ แล้วก็ มาเปลี่ยน ดอกไม้ เดี๋ยวมาเปลี่ยนดอกไม้หน้าโกศให้พ่อ ก็เลยมองเห็น สิ่งที่ทุกคนร่วมทำบุญมาเมื่อวันครบ100 วันพ่อนะครับ โบสถ์หลังนี้นี่ครับโบสถ์หลังนี้ โบสถ์ที่เราร่วมทำบุญกันมาไม่ว่าจะเป็นค่าเก้าอี้ นะครับ แล้วก็ค่าผ้าป่าหรือว่าบางคนช่วยเป็นเงินสดมา นี่คือ โบสถ์นะครับ โบสถ์ที่ เราร่วมกัน ซ่อมหลังคา นะครับ แล้วก็บูรณะทาสีตกแต่งใหม่ เป็นเงินส่วนหนึ่งไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ ส่วนหนึ่งที่เราทำบุญร่วมกันมา นี่ครับ ผลก็ออกมาตอนนี้ใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้สร้างสิ่งอะไรที่ เอาไว้แบบว่าให้คนที่มาจัดงานเป็นงานบวชหรือว่าทำบุญก็มีศาลาพักนะครับร่มเย็น โบสถ์ก็อย่างครับตามนี้เลยสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ คาดว่า หมดโควิดนี้จะเห็นโบสถ์ที่เสร็จ 100% นะครับ เดี๋ยวก็จะมาเก็บภาพให้ เพราะว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่เรามีส่วนหนึ่งแฟนคลับทุกคนแล้วก็ ศิลปินด้วยนะครับ แล้วก็ท่าน ที่ร่วมทำบุญมาเป็นส่วนหนึ่งของรายได้นะครับ ที่มาบูรณะโบสถ์หลังเก่า100 กว่าปีนะครับ เป็นโบสถ์สมัย กรุงศรีอยุธยาเลยนะครับ หลายปีมากแล้วก็เป็นโบสถ์ที่หาดูยาก ภายในพระประธานก็ ในจังหวัดอยุธยามีไม่กี่วัดที่มีพระประธานแบบนี้นะครับ หลวงพ่อพุทธกำแพงแก้วจำชื่อได้พอดีนะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะมาเก็บภาพเก็บวิดีโอให้นะครับ วันนี้เข้ามามีโอกาสมาดู ก็ นี่ครับ ขอให้ได้บุญกุศลทุกคนที่ร่วมทำบุญกันมาเมื่อครั้งนั้น ก็ขอให้หลุดพ้นจากโควิด -19 นี้ไปไวแล้วก็สุขภาพทุกคนแข็งแรงนะครับ ไม่มีโรคภัย ไม่มี อันตรายใดๆ เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยทั้งไปและกลับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันไวๆนี้คิดว่า อีกประมาณเดือนกว่าๆก็คงจะเริ่มกลับมาทำการแสดงได้นะครับ คิดถึงทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย